สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับผมโทรศัพท์มือถือนะครับผม Android นะฮะค่าย vivo นะครับตัวนี้ vivo Y เจ็ดสอง ห้า จี นะครับตัวนี้ หน้าจอที่ หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับผมความละเอียด Full เอช ดี นะครับผม กล้องให้มาถึงสามตัวนะครับกล้องหลัง กล้องหลังที่หกสิบสี่ล้านนะครับผม แล้วก็อีกตัวก็เป็น เลนส์ Wide แปดล้าน Macro สองล้านนะครับผม กล้องหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยสิบหกล้านนะครับผมกล้องหน้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อย เก้าสิบสามกรัมนะครับผม แรมที่แปด รอมที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับตรงนี้ Android สิบเอ็ดนะฮะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็ชาร์จไว สิบแปด วัตต์นะครับผม สายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมหูฟัง สามจุดห้า นะครับตัวนี้ จะมีสองสีให้เลือกนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ สีขาวนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวไปดูราคาใน Lazada กันนะครับ สำหรับใน Lazada นะครับผมร้านนี้เราแนะนำนะฮะได้ห้าคะแนนห้าเต็มนะครับผมขายแล้วแปดสิบสี่เครื่องนะครับ ราคาจะลดเหลืออยู่เพียง หกพันเก้าร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมจะส่งฟรี ก็มีสองสีให้เลือกนะครับผมสีดำ กับสีขาวฟ้านะฮะสีลุ้งนะฮะ จากรีวิวร้านนี้ก็โอเคครับน่าซื้อหา ประกันศูนย์นะครับผมหนึ่งปีนะฮะ เครื่องใหม่ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับใครที่จะสั่งซื้อใน Lazada นะครับผม นะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่งบน้อยก็จะมีเครื่องติดโปรนะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลย ติดโปรตัวนี้ก็จะเป็น ค่ายของ TrueMove นะฮะ เริ่มต้นจ่ายเพียงนะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วจะช่วงโปรโมชั่นนะครับ หากท่านใดสนใจก็เข้าไปสอบถามที่ Shop to Shop เอ เอส ได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะครับ สามารถผ่อนจ่ายรายเดือนพร้อมติดโปรนะฮะเน็ตฟรีโทรฟรี ตามข้อตามเงื่อนไขแล้วกัน แต่ละเครือข่ายกำหนดไว้นะฮะ แต่ละค่ายนะฮะ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ